ในวิดีโอนี้จะพูดถึงการเพิ่มนักศึกษาเข้ามาในคลาสของเราทำได้อย่างไร ขั้นตอนแรกครับ กลับไปที่ในคลาสของเรานะ คือ ไอ ที หนึ่งศูนย์หนึ่ง Teams ถ้าใครไม่เจอหน้านี้ อย่าลืมคลิกที่เมนู Teams ด้านนี้นะครับ เมื่อกดที่เมนู Teams แล้วถึงจะเจอ list ของคลาสทั้งหมด หรือกลุ่มทั้งหมดของเรา การเพิ่มนักศึกษาในทีมนั้น หรือในกลุ่มนั้นให้เลือกที่จุดๆ เมื่อเลือกที่จุดๆแล้วนะครับ เราสามารถที่จะกด Add Member เมนูตัวนี้ได้ การกด Add Member เราเริ่มที่จะใส่รหัสนักศึกษาเข้าไป ใช้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ในที่นี้ผมเสิร์ช อารีรัตน์ แล้วผมกด Add แต่ผมไม่ได้ Add จริงนะ เพราะว่าอาจจะเป็นการรบกวนพี่เขานะครับ มีอีกวิธีหนึ่งสำหรับคลาสที่มีขนาดใหญ่มากๆ การ add ทีละคนอาจจะทำไม่ไหว ในที่นี้เราสามารถจะให้โค้ดของนักกับนักศึกษาไปแล้วให้นักศึกษาใส่โค้ดเข้ามาให้เราได้ครับ โดยไปที่จุดๆนะครับ แล้วเลือก Manage Team เมื่อเรากดที่ Manage Team เรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นชื่อ Member ทั้งหมด ในที่นี้มีชื่อผมหนึ่งคน แต่ยังไม่มีนักเรียนเลย เราสามารถจะสร้างโค้ดให้นักศึกษาเข้ามาจอยด้วยตัวเขาเองได้ โดยไปที่ Setting ถ้าใครหน้าจอเล็กจะขึ้นเป็น Two more นี้นะครับ แล้วเลือก Settings นะครับ กด Setting เรียบร้อย ด้านล่างจะเห็นคำว่า Team Code กดขยาย Team Code ออกมา แล้วมีปุ่มคำว่า Generate เมื่อกดปุ่ม Generate ครับ ระบบจะทำการสร้างรหัสให้นักศึกษาไปใส่ เมื่อนักศึกษาได้รับโค้ดตัวนี้แล้ว เขาสามารถที่จะจอยทีมได้ การจอยทีมสามารถทำได้ครับ โดยกดที่ Join or Create Team ด้านล่างซ้ายมือ จากนั้น ขวามือตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามี Join Team with a Code ให้เขาเอาโค้ดมาใส่ที่นี่ แล้วกด Join Team เมื่อเขากดเรียบร้อยแล้ว เขาจะเข้ามาที่คลาสนี้โดยอัตโนมัติ ผมจะกลับไปที่หน้าแรกนะครับ การกลับไปที่หน้าแรกของคลาสให้เลือกที่ General นะ เป็นแบบนี้นะครับ นักศึกษาจะเข้ามาที่นี่โดยอัตโนมัติครับ และนี่ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆ ในการเชิญนักศึกษาและอาจารย์ท่านอื่นให้เข้ามาที่คลาสของเรา